ถามว่า ไม่เหมือนคนอื่นเขาไม่เอา <laughs> ครับอาย จ้า รักมากกว่า ครับ เมื่อกี้เพลงอะไรไปแล้วนะ คนดังทำครัว อ่ะ เฮ้ยตำรวจ ครับช่วย แหมเขามีอาวุธมาวันนี้โถ สนุกไหมครับ ครับ กันก็สนุกครับเห็นทุกคนมีความสุขกันก็มีความสุขแล้วครับ จริงๆแล้ว <laughs> อ้ว ขอบคุณครับ โอ้ แค่นี้ก็ที่สุดของหัวใจแล้วครับที่สุดของพี่แจ้แล้วครับผม <laughs> อ่ะ เอางี้ดีกว่า ตะกี้เนี่ย เซ็นพระเอกแล้วใช่ป่ะ การเนี่ย ไม่ใช่ การไม่ขอเป็นพระเอกแล้วกันครับขอเป็นแค่ องครักษ์ ที่รักทุกคนก็พอแล้วครับ